เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Wukong อันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่าเต็นเลิฟแคทนะครับผมก็เป็นฮีโร่ที่มี เอฟ ซี หลายคนเนี่ยขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่ง offlane นะครับ ขอมาก็จัดให้เลยนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะมาดูการเดินเกมของ Wukong อันดับหนึ่งในตำแหน่ง offlane กันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับผม เล่น Wukong ไปทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เกมอัตราชนะ หกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดู rune item พลังแฝงของ Wukong อันดับหนึ่งในตำแหน่ง offlane กันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับผม สีแดงจะใช้เป็น Rampage สิบ เม็ดนะครับ สีม่วงจะใช้เป็น S Silver สิบ เม็ดนะครับ ส่วนสีเขียวเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนั่นเองนะครับ พลังแฝงเขาจะใช้เป็น Devil Awakening นะครับผม มาดูทางด้านไอเทมกันนะครับ ชิ้นแรกเป็นรองเท้าตีไวนะครับ ดาบคริสลิสติง มูรามาสะ ดาบแดง แล้วก็ปิดท้ายด้วย The Beat นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น rune item พลังแฝงของ Wukong อันดับหนึ่งในตำแหน่ง offlane นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมพร้อมกันเลยนะครับผม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปอง อาร์ โอ วี ที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยต้องเพจ MARU SHOP เป็นตัวแทนจำหน่ายของการีน่าโดยตรง การันตีความปลอดภัยไม่มีการ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกเติมทั้งแบบ Open ไอ ดี และ Mail Pass เพจเปิดมานานกว่า สาม ปี และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
มาครับ มาดู Wukong อันดับหนึ่งเดินเกมกันนะครับ ในเกมนี้อยู่ใน rank Supreme ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ดาวนะครับผมเป็นคลิปของซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คือตัวมันก็ไม่ได้โดน nerf หรือว่า buff อะไรนะครับ คลิปเก่าก็ยังดูได้อยู่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแนวทางการออกของนะครับในช่วงต้นเกมนะ เกมนี้นะครับชนเลนกับตัวของฟลอเรนติโนนะครับ ดาวสูงระดับนี้เนี่ยเจอแต่ผู้เล่นเก่งๆนะทุกคน เริ่มเกมมานะครับก็จะเริ่มอัพเป็น skill สองเข้าเลนนะครับ Wukong เนี่ยเป็น assassin ที่มี เอฟ ซี ในช่องหลายคนนะครับชอบเล่นกันมากนะครับ แล้วก็เม้นกันมาแทบจะทุกคลิปเลยนะว่าอยากดู Wukong ตำแหน่ง offlane นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมลงตำแหน่งป่าไง ตำแหน่ง off เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ชนเลนกับฟลอเรนติโนนะครับผม ได้เวลสองก่อนก็มาเอามังกรเล็กนะครับ เป็นตัวที่ต้องใช้ skill play นิดนึงนะครับ ในเรื่องของการเข้าไปล้วงตัวบางๆนะทุกคน แต่ late game เนี่ยมันก็มีความน่ากลัวอยู่แล้วนะครับ ทุบ carry หรือว่า mage สองสามทีมันก็ตายแล้วนะทุกคน ต้นเกมก็ต้องอาศัยอัตรา cri นะครับ ช็อตนี้ต้องเสีย flick ออกมาเลยนะครับ ถ้าไม่ flicker เนี่ยมีโอกาสโดนนาคอสกับฟอเรนยำได้นะครับ จะเน้นอัพไปที่ skill สองนะสำหรับตัวของ Wukong นะทุกคน อ่ารู้สึกว่าวันเดอร์จะลงมาปิดเฟอร์เรนนะครับ จะได้เลยหรือเปล่า ยังไม่สี่ด้วยนะครับ เรียกรวมกลุ่มแล้วยังไงครับผม เอาไหม ขึ้นมาเอา wave นะครับ ยังโถมสุดไม่ได้นะครับ แต่ว่าลูอี้ช็อตนี้วันเดอร์ดึงแล้วเก็บ first blood มาได้ครับทางด้านของ Wukong นะ กลับไปรีครับผม mana ไม่พอนะ คือต้นเกมเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับ มันไม่ใช่ตำแหน่งป่าด้วยอะเนาะ อาจจะกลับไปรีบ่อยนิดนึงนะครับ ได้มาเป็นรองเท้าตีไวแล้วนะครับผม ตำแหน่ง off นี่ก็จะเน้นไปที่การชนเลนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ข้างบนเขาก็มี fight กันนะ เฟอร์เรนไปเติมก่อนด้วยนะครับ ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะทุกคน เป็นฮีโร่ที่ต้องใช้ของนะครับ ตัว late อะเนาะ ถ้าไปเล่นในช่วงต้นเกมเยอะเนี่ย damage มันไม่ค่อยแรงนะครับ อาศัยหาฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม จะสังเกตว่าต้นเกมเนี่ยเขาออกถุงมือมาสามชิ้นเลยนะครับ เพิ่มอัตรา cri นะ มันเป็น item ที่ค่อนข้างถูกนะครับ แค่สามร้อยเอง อ่า แล้วซาต้าลงมาช่วยครับผม ช็อตนี้เล่นได้นะครับ เรียบร้อยครับผม ได้เฟอร์เรนมาหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมทุกคน แป๊บๆ mana ก็ใกล้จะหมดแล้วนะ บูทเป็นถุงมือสี่ชิ้นเลยนะครับ คีโดยประมาณ พันห้าร้อย นะ พันห้าร้อย นี่ก็เยอะนะครับ สามนาทีเอง น่าจะต้องกลับไปรีนะครับ mana ใกล้หมดแล้วเนาะ เติม mana เสร็จนะครับ ลงมาเจอเฟอเรนติโน่นะครับ ทุบไป ulti ทุบ รู้สึกว่าจะทุบไม่เข้าเลยนะครับ ต้องเสีย flick ออกมานะครับ ในช่วงต้นเกมมันยังไม่ค่อยมี damage นะ อ่ายังไงครับ เข้าไปทุบ creep ไม่ได้ด้วยนะ อันนี้นาคอสเขาไม่ยอมนะครับ โดนคาป้อมเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงห้านาทีนะครับผม หาฟาร์มไปก่อนนะครับ เล่นตัว late ก็ต้องใจเย็นๆนะ ตรงไหนหาเงินได้ก็ต้องรีบหานะครับ นี้ยังไม่รีบไปเลนอื่นนะ รอเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เฟอร์เรนก็โผล่บนละ รู้สึกว่าน่าจะต้องสลับเลนนะครับ ไวโอเขาลงมาล่างละ อ่า แล้วเข้าไปทุบใส่ลูอี้ครับ ต้องกระโดดออกมาก่อนนะครับ
รอของไปก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยน่ากลัวครับ ยังเป็นลิงเลเวลศูนย์อยู่ ความแรงยังติดลบอยู่นะครับ เฮ้ยแต่คีพันห้านี่ถ้าตัวบางๆก็เจ็บอยู่นะ มาแล้วครับ ชิ้นแรกเป็นดาบคลินะครับ ที่ผมตัดเนี่ยก็คือเขากลับไปรีนะครับผม อ่าไงครับวัดกันนาคอสนะเวลเก้ากับเวลสิบและคลิแตกครับทีนี้ นาคอสไม่ได้ไปต่อนะครับ ถือว่าเอาคืนนะครับช็อตข้างล่าง คีพันเก้าแล้วนะทุกคน ถ้าทุบพวกตัวบางๆเนี่ยลิงก็จะได้เปรียบมากเลยนะครับ เปรียบเทียบกับทุบเฟอร์เรนช็อตเมื่อกี้นะคนละเรื่องเลยนะครับ เราตรงกลางครับเก็บลิเลียไปอีกหนึ่งตัวแล้วผม เริ่มมานะเริ่มมาตอนนี้ เจ็ดนาทีเองนะครับ เข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่ายังไม่เข้านะครับ คีสองพันห้าแล้วนะครับโอ้ย ต้องเสียฟิกออกมานะครับ กันเน็ตมาล้างทันนะครับผม เกือบตายเหมือนกันนะ ไม่กลับบ้านนะเพราะว่าเขาเอาเป็นรูนดูดเลือดมานะครับในส่วนของสีม่วงนะ รูนเอสเซลิเวอร์สิบเม็ดนะครับ ก็ดีแหละไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับ เปลืองแค่มานานะทุกคน นาคอรู้สึกว่าจะไม่ค่อยกล้าแล้วนะครับ เอาอย่างนี้โดนปิดนะ ยังไงครับผม อ่าเก็บลิเลียมาได้ครับรอดไหม รอดไหมทุบต่อด้วย ลูอี้ double kill ครับ ซาตาขึ้นมาช่วยนะครับและช็อตนี้จะเก็บทิปได้หรือเปล่า นี่ไงนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยครับทีนี้หวานเจี๊ยบเลย ได้ triple kill มาครับ เป็นคนโดนปิดเองนะช็อตเมื่อกี้ เก็บหมดเลยนะครับสามตัว ตอนนี้ฆ่าไปแล้วหกตัวนะครับผม รู้สึกว่าจะเกิดก่อน late game ด้วยนะ ยิ่งได้ kill ของยิ่งมานะครับ ลิงเนี่ยยิ่ง late ยิ่งน่ากลัวนะทุกคน ดูจากอัตรา cri แล้ว carry น่าจะโดนสักสองทีนะครับ ไม่น่าเกินนี้นะ เดินลงมาเอามังกรนะครับผม ชิ้นต่อไปได้เป็นมูรามาสะนะครับ เกมนี้เขาไม่ได้ขึ้นโบเคนนะ น่าจะออกมาเผื่อทุบเฟอเรนติโนนะครับ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะทุกคน ยังไงครับผม ตอนนี้ก็อยู่คนละพุ่มเลยนะครับ ใครจะเปิดใครก่อน หายตัวเข้าไปแต่ว่าเฟอร์เรนเขาไม่ได้สงสัยอะไรนะครับ เขาชิ่งไปเคลียร์ creep นะ
ยังไม่ได้เกิดการ fight อะไรกันนะครับ แต่ว่าลูอี้เนี่ยเขาเรียกไปข้างล่างแล้วนะครับ ลิงก็ต้องเดินเอานะครับผม เฟอร์เรนเขาไปลำนกมาได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> เดินไปครับ ยังไงผมวันเดอร์แลกกับลิเลียนะครับ เก็บตกคนหลงทางนะครับ เข้ามาทุบลูอี้นะครับผม ยังไงครับ เสีย flicker ไปแล้ว flick ตามเก็บลูอี้มาได้ครับ ถือว่าแลกกันไปนะครับ เจ็ดตัวแล้วนะตอนนี้ นี่ขนาดยังไม่ได้ดาบแดงนะครับ ใส่ได้เกือบทุกตัวนะ ยกเว้นเฟอร์เรนติโนนะครับ ลิงมันก็เป็นตัว burst อะเนาะ จะไม่ชอบพวกฮีโร่ที่เลือดเยอะๆ เกาะเยอะๆนะครับ ทาร่าต้นไม้อย่างเงี้ย อ่าเขาก็จะเล็งไปที่ ไวโอ นะครับ Legendary นะครับ เมื่อกี้เฟอร์เรนเขา พุ่งเหลานะ <laughs> พุ่งไม่โดนนะครับ ถ้าไป ulti โดนก็อาจจะมีลุ้นอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ฆ่าลิงยากนะ เพราะว่าลิงเนี่ยมันก็หายตัวอยู่แล้วนะทุกคน อ่า ยังไงครับ วัดเชิงกัน โอ้โห แต่ เขาไม่ได้มาคนเดียวนะเมื่อกี้ เกิดมาก็มาตรงกลางครับ เจอกับรูอี้นะครับ คอมโบไป ไม่ตายด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ โดนกระสุนนัดสุดท้ายของไวโอเลตนะครับ เกิดมาก็มี fight เลยนะครับ เข้าไปทุบลิเลียนามาได้ครับ ต้องหายตัวออกมาก่อนนะครับ มีแต่ damage นะในวง ไปฟาร์มเลือดมานะครับ เลือดเต็มแล้วพร้อมกับดาบแดงอีกหนึ่งเล่มนะครับ รู้เรื่องนะ ใครโดนเข้าไป มาดักลายเดินนี้นะครับ เผื่อมีคนหลงมานะครับ ยังไงเอ่ย ลูอี้ทุบไปสองทีสามทีครับ ต้องหายตัวออกมาก่อนนะครับ เจอเฟอร์เรนต้องหนีก่อนนะ เพราะว่า น่าจะฆ่าเขาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เดินลงมาทำ wave ล่างต่อนะครับ สกอร์นี้ไม่ห่างกันเลยนะ ตอนนี้มาสกอร์เท่ากันแล้วนะครับในช่วง สิบสาม ที เป็นช่วงเวลา late game นะทุกคน เวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ <laughs> เสี่ยงมากๆนะครับ ถ้าพลาดนี่มีโอกาสโดนจบบ้านได้เลยนะ โอ้โห โดน combo ชุดเดียวครับ หายเลย ก๊อตใกล้จะเกิดแล้วนะครับ อีกประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ยังไม่ได้ก่อเกิดด้วยนะ ตอนนี้ต้องอาศัยการเล่นเป็นทีมแล้วนะครับ ยังไม่รีบขึ้นเดอะบีทนะทุกคน เขาจะไปขึ้นก่อเกิดก่อนนะครับ ยังไงครับผมตรงกลางวันเดอร์เจ็บมากนะครับ หายตัวเข้าไป รู้สึกว่าจะเล็งไปที่นาคอสนะครับ ไล่นาคอสตัวเดียวเลยเนี่ย ไม่ได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็เสีย flick ไปแล้วนะ จะมีคนหลุดมาหรือเปล่าครับ ผมว่าเขาน่าจะไปเอาก๊อตนะ สิบห้านาทีแล้วด้วย ถ้าเสีย God Slayer ตัวนี้เนี่ย มีโอกาสแพ้อยู่นะทุกคน เขาเล่นยากมากนะครับ อ่า แล้ววันเดอร์เก็บลิเลียนามาได้ครับช็อตนี้ เข้าไปตอดเฟอร์เรนนะครับ โอ้โห เฟอร์เรนก็แรงเหลือเกิน แรงด้วยหนาด้วยนะครับ แต่ว่ารับ damage ไม่ไหวนะครับ โดนฝั่งนี้ลุมไปสี่ตัว อันนี้เขาก็กลับไปรีเลือดนะครับ แล้วจ้าเอ๋กับนาคอสครับขอคืนหน่อย ช็อตเมื่อกี้เอาไว้เยอะนะ นาคอสก็ยังไม่ได้สวนนะครับ ผัดกันนะ ช็อตบนนาคอสเขาก็ combo ชุดเดียวหายเหมือนกันนะครับ อันนี้ลิงเขาเปิดก่อนไง อ่า ก็จะเซตเคียวนะครับ และ God Slayer เป็นของฝั่งเรานะครับผม ได้เปรียบแล้วตอนนี้ แรงร้อยดาวนี่มันตึงมากนะทุกคน ได้ God ก็ไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนะครับ มีพลิกได้ตลอดเวลานะครับเกม MOBA อ่า ยังไงครับ แล้วตีรีได้ยิงฟรีนะ โอ้โห แต่ว่าลูอี้เขาลงบ่อทันนะครับ ก๊อตมาตรงกลางแล้วนะครับ ถ้าไฟนี้ไม่แพ้ยังไงก็จบเกมได้นะครับผม มาดูกันนะครับ ไฟสุดท้าย ยังไม่รีบเข้านะครับ นี่นาคอสได้มาแล้วครับหนึ่งคิว และเฟอเรนติโนเข้ามาลำคนเดียวอีกแล้วนะครับ flicker เข้าไปทุบนะครับ มีเคียวอยู่นะ แต่เพื่อนตีป้อมให้นะแล้วจบเกมไปได้นะครับเกมนี้ พอ Wukong มาอยู่ในตำแหน่ง offlane เนี่ย เกมนี้ทำให้เรารู้ว่ามันใช้ mana เปลืองมากนะทุกคน ต่างกับป่าเยอะเลยนะครับ แค่มันจะพิ้วขวาตรงที่ตำแหน่ง off เนี่ยมันใช้เป็น flicker ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับกับแนวทางการเดินเกมของ Wukong อันดับหนึ่งในตำแหน่ง offlane นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ดาวได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับผมเกมนี้ก็มีช็อตพลาดบ้างนะครับ ได้ kill บ้างปะปนกันไปนะครับผมสำหรับช่องทางการติดตามของ Wukong คนนี้นะครับเขาได้ฝากช่อง TikTok มานะครับผมช่องนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบสไตล์การเล่นของเขาสามารถเข้าไปกดติดตามในช่อง TikTok เขาได้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูฮีโร่ตัวอะไรคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ